นั่งกันเลยร่วง
Love is a burning thing, and it makes a fiery ring. Bound by wild desire, I fell into a ring of fire. I fell into a burning ring of fire. I went down, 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 and the flames went higher. And it burns, burns, burns. The ring of fire, the ring of fire. The taste of love is sweet when hearts like ours meet. I fell for you like a child. Ooh, but the fire went wild. I fell into a burning ring of fire. I went down, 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 and the flames went higher. And it burns, burns, burns. The ring of fire, the ring of fire.
สวัสดีครับ สวัสดี อีกหนึ่งวันนะครับ วันนี้ก็ยังอยู่ที่เขาแหลมนะครับ เป็นวันที่2ละ วันนี้นะฮะโอ้โห ปลาก็ค่อนข้างดูเดือดฮะดูเดือดคือกัด มันพอกัดครับแต่ช่วงเช้าแต่พอหลังจากประมาณสักเที่ยงไปแล้วเนี่ยโอ้โหหาปลายากมากครับ ก็ยัง มันจะต้องมาดูกันอีกครับว่ามันจะกินหรือไม่กิน <laughs> อีกรอบหนึ่งครับวันที่2ตอนนี้ครับก็วันนี้ก็ยังใช้ออก้าชิปเหมือนเดิมนะครับ เป็น วันนี้ก็จะให้เป็นสีเขียวดำ นะครับ ดำเขียวเขาเรียกว่าอะไร ดำหลังเขียวนะฮะหางตุ่มไม่เปลี่ยนนะครับ คันที่ใช้ก็เป็น Not Code Argon นะครับ รอกที่ใช้ก็เป็น Fitech Cobra ตัวใหม่นะครับเป็นสีไทเทนะฮะ ตัวใหม่ใส่เขาเป็น Armando PE 3นะครับอย่างรอก Fitech Cobra เนี่ยครับก็ด้านในจะเป็น เฟืองด้านในก็จะเป็นเฟืองขับนะครับเฟืองขับกับเขาเรียก minion เกียร์ นะครับไม่รู้เรียกถูกเปล่า <laughs> เฟือง pinion ครับ pinion เกียร์นะครับเป็นทองเหลืองนะครับกับเฟืองขับที่เป็นทองเหลืองกับเฟืองที่เราหมุนเนี่ยเป็นทองเหลือง แล้วก็ลูกปืน10 ball bearing นะครับ ค่าไว้ก่อนนะครับ น้ำหนักน่าจะได้ประมาณ 5.5 นะครับนะฮะ น่าจะประมาณ5 5 5 กับ 5.5 เนี่ยครับกำลังเบรกนะครับ10 ลูกปืนนะครับ10 ลูกปืน ball bearing นะครับตัวนี้ก็ยังที่บอกนะครับเป็นหน่วงระบบเดียวนะครับแม่เหล็ก10 เม็ดนะฮะตัวนี้ จะเปิดให้ดูครับ นี่ครับแม่เหล็ก10 เม็ด ดูดตัว spool นะครับกับดูดแม่เหล็กนะครับ10 ลูกปืนก็จะมี casting นะครับเป็นลูกปืน casting เป็น MD Japan เหมือนกันนะครับตัวนี้ราคาคร่าวๆมาแล้ว 1,600 นะครับสายที่ใช้วันนี้ก็เป็น อาร์มันโด้ PE 2 นะฮะก็งานหนักแล้วครับตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วก็มานี่อีก2วันนะครับผมใช้ทั้งวันนะครับ ก็วันที่2แล้วก็ยังใช้ได้อยู่นะครับก็ shock lead นี่ก็เป็นฟลูโรคาร์บอน 100% ของ Not Code นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูผลงานกันวันนี้มันจะมีผลงานมากน้อยแค่ไหนสำหรับออก้าชิปกบยางดำน้ำ3 action ซื้อเลย ไม่ต้องรอ
มุมตามมุม
<laughs>
ตัวนี้ใหญ่นะ
ไม่ใหญ่วัดกระเด็นเลย นี่ limited edition เขียวท้องแก้วครับตัวนี้ นะก็หมุนมาเรื่อยๆครับหมุนโง่ๆมาเนี่ยตีไปหมุนมากัดปกวัดเลยครับ คันที่ใช้วันนี้ก็เป็นน็อตโค้ดอาร์กอนครับลอกก็เป็นฟิเทคคอปบ้า ซื้อเลยไม่ต้องรอ ช่อนน้อยครับ คือมากัดโบ๊ะโดนเลยครับไอ้ป๊อก
โอ้
อืม
ฮ่า นี่ <laughs> ทะลุกระโหลกเลยฮะ ปล่อยครับไม่เอา โอ้โห
ปกปก
ดี กัดให้อย่างกูชำรุดซะงั้น เอาของแง่งเลย เอาใหม่เอาใหม่
ใหญ่เว้ยตัวนี้ ปัดโกงเลย
ไอโจเหรอ
ได้เลยช่อนใช่เลย
ไอโจครับ
ดู
โจโห ตกใจเลย
แรง
ปลาช่อน
ไอโจ
จะโด
ฮะ เออว่ะเห็นหางพี่ลายไม่ได้หางละ
โจครับ เดี๋ยวแป๊บครับผมขยับเรือก่อน แดกออกก้าชิปเขาแล้ว ดำน้ำมั่งผิวน้ำมั่งเมื่อกี้นี่ <laughs> กัดแบบไม่ระแวงเลยบั้มเลย ทะลุเลยครับ power lift ดีมากครับสำหรับคันเบ็ดนะ ทะลุเลยครับ น็อตโค้ดนะ54นะครับวัดทะลุเลยฮะตัวนี้ก็ไซส์โล นิดๆได้ครับ กัดสีเขียวส้มครับเป็นสี limited เหมือนเดิม คันที่ใช้ก็เป็นอย่างนี้ครับ Not Code Argon weight 54 แล้วก็รอก Fishtek Cobra สายมาโด P2 ครับ ออก้าชิปกบยางดำน้ำ3 action ซื้อเลยไม่ต้องรอ ไม่ให้หลุดเลยอย่างนี้ จนได้
อืม โอ้ มาแอบอยู่นี่เอง
เต็มปากเต็มคำ
เต็มเลยตัวนี้
เต็มครับตัวนี้ ดำน้ำครับกินชายสาหร่ายเลยครับตัวนี้ เดี๋ยวขออนุญาตหลับยับเรือแป๊บครับ ถ้าวัดทุเรศไปนิดเมื่อกี้นี้ ไม่รู้จะวัดท่าไหน ครับ เคาะอย่างที่บอกครับถ้าเราตีแนวยาวได้ครับเราจะเคาะข้างป่าหญ้าเคาะข้างสาหร่าย เวลาปลา มันจะเน้นแบบว่าให้ปลามันเห็นเหมือนลูกปลาวิ่งเน้นทั้งตัวนะครับเน้นให้เห็นทั้งตัวนะครับอันนี้ นะครับ สีส้มนะครับอุ้ยสีส้มนะครับอันนี้ ออก้าชิปครับ กบยางดำน้ำ3 action นะ รอกเป็นฟิเทคคอปป้านะครับตีนิ่งๆนะครับ คันก็เป็น Not Code Argon นะ weight 54เดี๋ยวก็เป็นออก้าชิปกบยางดำน้ำ3 action ซื้อเลยไม่ต้องรอ
อยู่
ครับ หลุดนะ
อย่าไปติดต่อนะ
ไซส์สวยด้วย
อืม โอ้โหตัวใหญ่เว้ย
โอ้โห ใหญ่
โอ้ยมาแล้วมา
โอ้โห
ตัวใหญ่เว้ยตัวนี้
ใหญ่ครับตัวนี้ตีผิวน้ำครับกินเต็มคำ
สวยสวย
ว้า ออกาชิป สีเขียวดำครับ <laughs> เช้ากัดโคตรดีตอนบ่ายตั้งแต่เที่ยงมานี่คือตัวแรกครับโอ้โห ใหญ่ด้วย ไซส์เกือบโลตัวนี้ฮะ กินสีเขียวหลังดำนะ เขียวหลังดำตัวนี้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเฉียเข้ามืออีกแล้ว อ่ะเขียวหลังดำเห็นไหมครับ เขียวหลังดำอะ โอ้โห power lift สุดยอด วัดจากตรงนี้น่าจะ10นิดๆครับ เซ็ตฮุกสุดๆครับตัวนี้ น็อตโค้ดอาร์กอน รอกเป็นฟิเทคคอปบ้า สายมาโด P2 ครับ ออก้าชิปกบยางดำน้ำ3 action ซื้อเลยไม่ต้องรอ
Love is a burning thing, and it makes a fiery ring.